ในยุคนี้ก็ต้องใช้อินฟลูเอนเซอร์ค่ะ แล้วก็ต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีความจัดจ้านพูดเรื่องการเมืองและการทหารได้ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่การเมืองโลกเนี่ยมันมีความเกี่ยวพันมีสงครามนะคะ แล้ว ในระหว่างแถลงข่าวเนี่ย อัยการสหรัฐพูดเลยนะบอกว่า ไอ้พนักงานสองคนของ อาร์ ที เนี่ย ที่ไปเอาเงินมาจากไหนก็ไม่รู้ว่าเป็นเงินมืดเนี่ยแล้วเอามาฟอกเนี่ย มาจ้างบริษัท แห่งหนึ่งในสหรัฐก็คือ Tenet Media อันนี้ดังมากนะ คนที่เข้าไปใน YouTube ไปในพอดแคสต์จะรู้ อันนี้เป็นเครือข่ายสื่อที่มีอินฟลูเอนเซอร์ทำงานหลายคนนะเป็นเป็นแพลตฟอร์มแล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์ทำงานหลายคนในระหว่างแถลงข่าวอัยการการแลนด์ไม่พูดว่าอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้เนี่ย
To public officials, including elected
มีใครบ้างที่เข้าข่ายรับเงินรัสเซีย
clear
แต่เข้าไปดูใน Twitter เนี่ยเต็มไปหมดเลย เอามาจาก Twitter เดฟรูบินนะเบนนี่จอห์นสันแล้วก็ทิมพู คนที่วินาตามบางทีตามฟังอยู่เนี่ยคือทิมพู แล้วคนเหล่านี้ เกินล้านในทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็ส่วนใหญ่จะจัดพวกเนี่ยสถานการณ์การเมืองสงคราม แล้วทิมพูเนี่ยนะ ออพอรู้ว่า จะโดนเอาเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเป็นคล้ายๆแบบอันนี้ข้อหาหนักนะ ข้อหารับเงินต่างชาติมา บั่นทอนความมั่นคงภายในเนี่ย ข้อหาหนักมากนะ ปรากฏว่าพอมีข่าวออกมาอีตาทิมพูเนี่ยออกมาโพสต์ทางบัญชี X บอกว่า เขาเป็นเหยื่อที่ถูกหลอกเท่านั้นนะเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็ระบุว่าไม่เคยมีความพยายามแทรกแซงเนื้อหาที่เขาพูดหรือรายงาน แต่ใน Twitter ใน X ตอนนี้มันมีคลิปหนึ่งว่อนเลยนะเป็นคลิปที่ทิมพูพูดถึงสงครามยูเครนแล้วก็โอ้โห ไม่สามารถออกอากาศได้ คือพูดแบบรู้เลยว่าเป็นข้อมูลที่ออกมาจากความเกลียดชังและความ bias โดยแท้ แล้วก็ใน X เนี่ยก็มีการบอกว่าได้ข่าวว่าโพสต์หนึ่งเนี่ยได้ประมาณเอ่อ น่าจะเห็นบอกว่า เกือบเกือบล้านอะไรอย่างเงี้ยต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนตามเขาเยอะไง แล้วก็ตอนนี้ใน X เนี่ยก็ออกไปแบบ อัดทิมพูกันบอกว่า เป็นพวกแบบ ขาย ชาติอะไรพวกเนี้ยไปถึงทางอย่างนั้นเลยนะเนี่ยแล้วก็เอ่อ แต่ก็มีบางคนบอกว่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้อาจจะไม่รู้จริงว่าถูกใช้ เพราะว่า คนที่รู้เนี่ยอาจจะเป็นผู้ก่อตั้ง คนก่อตั้งคือลอเรนเชนนะคะเป็นผู้ก่อตั้ง Tenet แล้วก็ ไม่มีทางที่คนเหล่านี้จะไม่รู้ ว่าไอ้แพลตฟอร์มเนี้ย ได้รับการสนับสนุนด้านการเงินจากรัฐบาลรัสเซีย แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยว่าบางคนเนี่ยทำงานโดยตรง กับบรรดาสายลับ สายสืบของรัสเซียเพื่อที่จะทำให้บรรดาอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยผลิตเนื้อหาที่มีความ ตรงกับสิ่งที่คนจ้างต้องการ นะคะ นี่ก็คือ อินฟลูเอนเซอร์จริงๆมีการพูดถึงสี่ราย แล้วก็ใน X วันนี้เขาไปขุดคุยมาปรากฏว่า สี่รายเนี่ยรวมถึงตานทิมพูด้วยเนี่ย ตอนที่ประชุมพรรคเดโมแครตประชุมใหญ่ ที่ชิคาโกเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วพวกนี้ก็ไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปประท้วงแล้วก็มีบางคนเนี่ยนั่งถ่ายรูปกับโดนัลด์ทรัมป์ด้วยจริงๆแล้วคนเหล่านี้ ถูกจัดให้เป็นสื่อที่อยู่ทางฝ่ายขวา นะฝั่งเดียวกับ Fox News แล้วก็มีการ พูด ในวาระหรือ agenda ที่ ไปในทางที่อย่างเช่นต่อต้านผู้อพยพ แล้วก็โปร ปืนอะไรพวกนี้นะเป็นเป็นแนวของฝ่ายขวาแต่กรณีอีตานทิมพูเนี่ยพูดถึงเรื่องสงครามยูเครนเยอะมากแล้วพูดแบบ พูดบอกเลยมันมีอันนึงที่พี่นาเพิ่งดูเมื่อกี้คลิปนี้บอกว่า ยูเครนเป็นพวกที่แบบยังไงอะ ไม่มีความรับผิดชอบ จำรายละเอียดไม่ได้แล้วบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ควรจะต้องไปขอโทษรัสเซียไม่ใช่ไปทำสงครามกับเขาอะไรเงี้ยนึกออกปะคือแบบทำนองนี้เลยคือฟังแล้วยังแบบว่านั่งปวดหัวอะไรเงี้ยอันนี้มันคือมันเยอะมากนะมันเยอะมาก ทีนี้นอกเหนือจากการตั้งข้อหาพนักงานสำนักข่าว อาร์ ที ที่จ่ายเงินให้กับอินฟลูเอนเซอร์ชาวอเมริกันหลายคนเพื่อให้ผลิตคอนเทนต์ที่ตรงกับผู้ว่าจ้างซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วเนี่ยนะเพราะว่า <laughs> มืดๆอยู่เนี่ยนะ อัยการสหรัฐการแลนด์เนี่ยยังได้ประกาศยึดโดเมนอินเทอร์เน็ตก็คือไอ้เว็บไซต์อีกยี่สิบแปดโดเมนที่ถูกระบุว่าใช้ในการแทรกซึมกิจการภายในของสหรัฐ โดยรัฐบาลรัสเซีย และ ในช่วงของการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่กำลังจะมาถึงเนี่ยไอ้เว็บไซต์ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสามที่โดนยึดไปเนี่ย มีข้อหามีข้อความบิดเบือนที่หนักมากเกี่ยวกับการเลือกตั้ง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการใส่ข้อมูลบิดเบือนเพื่อให้นานาชาติ เกลียดชังและลดการสนับสนุนยูเครนเดี๋ยวฟังเสียงของอัยการสูงสุดดูตรงนี้ค่ะ
In a separate enforcement action, the Justice Department is seizing thirty-two internet domains that the Russian government and the Russian-sponsored actors have used to engage in a covert campaign to interfere and influence the outcome of our country's elections. The Justice Department's message is clear. We have no tolerance for attempts by authoritarian regimes to exploit our, demograph- our democratic system of government.
อืม นี่ก็คือเอ่อเรื่องของความพยายาม ต่อ ต่อต้านนะหรือว่าการสกัดไม่ให้รัสเซียเข้ามามีอิทธิพล แล้วก็แทรกแซงการเมืองของสหรัฐนะแล้วบังเอิญให้ว่าวันนี้ประธานาธิบดีปูตินไปออกงาน อยู่ที่เอ่อวลาดิวอสต็อกนะคะที่นั่นมีการจัดงานคล้ายๆเป็นเวทีเศรษฐกิจเป็นฟอรัมใหญ่เลยก็มีผู้นำหลายชาติไปเข้าร่วมนะคะอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียก็ไปนายกอินเดียก็ไปประธานาธิบดีปูตินก็ก็ขึ้นเวทีแล้วก็ พิธีกรบนเวทีถามนะคะบอกว่า คิดยังไงกับการเลือกตั้งอเมริกา ประธานาธิบดีปูติน คือแบบพูดแบบเราพูดยิ้มยิ้มอะ ทำหน้าตาเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์ พิธีกรถามว่าอยากให้ใครชนะ ปูตินบอกอย่างนี้บอกว่า as for the favorite it is not for us to determine that นะบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปบอกว่าอยากให้ใครเป็นระหว่างกัมลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์ มันเป็น choice ของคนอเมริกัน แต่ว่าถ้าเกิดให้ผมพูดนะคนที่ผมอยากให้เป็นประธานาธิบดีเนี่ย หลังจากไบเดนถอนตัวไปแล้วเนี่ย ก็คือกัมลาแฮร์ริส เพราะอะไร เหตุผลที่ประธานาธิบดีปูตินให้เนี่ยทำให้คนหัวเราะคือเหมือนกับเป็นการ เขาเรียกประชดประชันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่า เหมือนกับพูดไปยิ้มไปแล้วแบบยิ้มแบบยิ้มแบบมีในยิ้มแบบมีเล่ห์อะไรพวกเนี้ยเนาะดูหน้าตาเดี๋ยวฟังเสียงดูแต่ว่าสิ่งที่ปูตินพูดก็คือว่า อยากให้กัมลาแฮร์ริสชนะเนื่องจาก แฮร์ริสเนี่ย หัวเราะอร่อย แล้วก็เวลาหัวเราะเนี่ยหยุดไม่ได้ แล้วก็เลยทำให้ ปูตินเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าโดนัลด์ทรัมป์ <laughs> แล้วก็บอกนะบอกว่าเพราะว่าเสียงที่หัวเราะที่หยุดไม่ได้ของแฮร์ริสเนี่ยมันแปลว่าทุกอย่างสำหรับเธอเนี่ยมันโอเค เราก็น่าจะโอเค